Let's go. S I S T T T A R. Sister. Baby, stop breaking my heart. Oh no. You heard me? No more next time. I hope you got that boy. Hey girls, it's gonna be alright. Hey boys, better make it right. Hey girls, we got your back, got your back, got, got, got your back. 말하지 않아도.
สวัสดีค่ะมาพบกับบุ๋มในรายการ Cawaii Donut นะคะ ตอนนี้นะคะบุ๋มก็มาอยู่ที่นี่ค่ะ อยู่ที่เดิมนะคะ Festival Walk เกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะเรานัดผู้ที่ผ่านการคัดเลือกของโครงการ The โดนัท Project กัน อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นใคร เอาเป็นว่าเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ
Beautiful my girl.
My beautiful, my girl.
ค่ะตอนนี้นะคะบุ๋มก็อยู่กับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และเธอคนนี้สวยมากๆเลย ขอต้อนรับคุณสันธนีระยับศรีหรือพี่เกดของเราค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต้องขอสอบถามนิดนึงนะคะพี่เกดรู้สึกยังไงบ้างคะเมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามา
ก็รู้สึกแปลกใจอะนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมกิจกรรมกิจกรรมกับทางคอลลาเจนด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วเห็นพี่เกดเขียนเข้ามาว่ามีปัญหาด้านผิวพรรณ
ใช่
มีปัญหาตรงไหนบ้างอะคะ
ค่ะ ก็มีหลายจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อสีผิวหมองคล้ำนะคะใบหน้าแล้วก็เอ่อมีริ้วรอยจุดด่างดำสีผิวไม่ค่อยสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พยายามทดลองหาวิธีมาหลายวิธีแล้วก็ยัง
ก็ยังไม่เจอ
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากจะเข้าร่วมโครงการของเรานี่คือเป็นสาเหตุหนึ่ง
ใช่ ใช่
ซึ่งตอนนี้ก็คือเห็นได้ชัดมากเลยนะคะคุณผู้ชมว่าใบหน้าของพี่เกดนะคะ ก็จะมีรอยสิวรอยแดงขึ้นบนใบหน้าของเขาด้วยนะคะ ทางโครงการของเรานะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาเป็นตัวช่วยให้พี่เกดนะคะทำให้ผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็เป็นโดนัทคอลลาเจนนั่นเองค่ะ เอาไว้เป็นตัวช่วยนะคะทำให้พี่เกดนี่ผิวพรรณเปล่งปลั่งย้อนวัยกันเลยนะคะ แล้วตามดูกันว่าภายใน สาม เดือนนะคะ พี่เกดจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ และในทุกๆหนึ่งเดือนบุ๋มก็จะมาตามดูพี่เกดว่าพี่เกดสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มากแค่ไหน อยากจะรู้จริงๆเลย สู้ๆนะคะ ทางรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆแห่งนี้ค่ะ ร้าน Hip Hut Cafe อยู่ที่ Festival Walk นะคะ เกษตรนวมินทร์ตอนนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Beautiful my girl.
My beautiful, my girl, and so beautiful, my girl.
In the cube.
<laughs> Girl, this is my confession. Drop that.
Oh, listen to my heart. 내 맘 들어봐봐. 어떤 말로도 너를 표현할 수 없지만 그냥 내 스타일로 내 맘 들려줄게. Oh, listen, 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 girl. Nothing better than you. 세상을 다 줘도 You, you, you.